คลิปนี้นะครับจะพามาชมพัฒนาการปลาคาร์ฟ1ตัวนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเป็นคลิปของอาซากิที่ เลี้ยงในเมืองไทยเราอยู่ที่3ปีใช่ไหมครับได้85เซน คลิปนี้จะเป็นปลาอีก1ตัวครับที่อายุ3ปี หมายถึงว่าเลี้ยงที่เมืองไทย3ปีนะครับ ซึ่งนับระยะเวลาตอนนี้เขาก็อายุ4ขวบครับ รวมกับ ตอนที่เขาเติบโตที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็คือเข้าสู่อายุยอนไซ ปลาที่จะมาพูดถึงวันนี้คือปลาสายพันธุ์
昭和三色。
โชวะ ซันโชกุ ปลาคาร์ฟสายพันธุ์ที่ 3 เป็นสายพันธุ์สุดท้ายที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่ม กอซันเก้ ซึ่งในกลุ่มนี้จะประกอบด้วยปลาคาร์ฟสายพันธุ์ โคฮาคุ ซันเก้ และโชวะ โชวะ เป็นชื่อยุคสมัยการปกครอง ซึ่งปลาสายพันธุ์นี้ได้ถูกผสมพันธุ์ขึ้นในปี ค.ศ. 1927 เพิ่งสิ้นยุคของไทโช เริ่มต้นยุคโชวะ ดังนั้นความหมายของชื่อปลาสายพันธุ์นี้ก็คือ ปลาสามสีแห่งยุคโชวะ
หลังจากที่ให้สลีนะครับ พูดเป็นภาษาทางการไปแล้ว เดี๋ยวผมขอโม้ต่อนะครับ โชวะนะครับเป็นปลาสามสีขาวดำแดงนะครับ โดยที่ โชวะในสมัยก่อนยุคก่อนๆนะครับ สีดำกับสีแดงเนี่ยจะเยอะกว่าสีขาวนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับซึ่งปลาสไตล์นี้เขาเรียกว่า คลาสสิกโชวะนะครับ โชวะนะครับ เป็นสายพันธุ์ปลาคาร์ฟที่ผม มีความชื่นชอบมากที่สุดนะครับอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะครับ สาเหตุที่ชอบโชวะ มากกว่าโคฮกุเพราะว่าโชวะนะครับเป็นปลาที่มี3สี และ ไอตัวสีดำเนี่ยมีความพิเศษตรงที่ สามารถที่จะ เพิ่มเสน่ห์และว่า สร้างลวดลายของตัวปลาให้มากกว่าเดิม ซึ่งจะไม่เหมือนกับโคกุครับโคกุคือเป็นปลาสีขาวกับแดงใช่ไหมครับถ้าแดงมันอยู่ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นครับมีแต่จะว่าแดงหายนั่นแหละครับแดงหายก็ตัวใครตัวมันครับ แต่กับโชวานะครับ สีดำ สามารถที่จะ มาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไป แต่ปลาสายดำนะครับถ้ามีเค้าโครงดำอยู่ไง ยังไงดำก็มาครับ โลโก้ของ thai carp นะครับจะมีปลาคาร์ฟ อยู่หนึ่งตัวนะครับที่เป็น โชวะนะครับ ซึ่งปลาตัวนี้ ไม่ได้วาดขึ้นมานะครับเป็นปลาจริงๆนะครับ และปลา ที่ผมเอามาทำเป็นโลโก้ก็คือ โชวะในคลิปนี้ครับ เป็นคลิปสั้นๆที่เคยถ่ายไว้นานมากแล้วครับ ปลาตัวนี้ผมยังไม่เคยถ่ายคลิปเดี่ยวด้วยซ้ำครับ รู้สึก เป็นปลาในตำนานสำหรับผมนะครับสำหรับผม โครงสร้างไม่สวยครับแต่ว่าชอบตรง ช่วงหัวช่วงไหล่ เก๋ไก่สไลเดอร์อันนี้ความชอบส่วนตัวนะครับ ก็ ปิ๊งปลาตัวนี้ก็เลยนำมาดาเป็น โลโก้ ของ thai carp ครับ จากที่กล่าวขั้นต้นนะครับคลาสสิกโชว่านะครับปลาที่มี ดำแดงเยอะๆขาวน้อยๆนะครับมันจะให้อารมณ์ความรู้สึกเวลามอง ปลาโชว่าแบบนี้นะครับมันจะดุนะครับมันจะให้ความรู้สึกดุดันทรงพลัง มันก็บอกไม่ถูกนะครับแต่คนไหนที่ชอบโชว่าก็คงรู้สึกไม่ต่างกันครับคงมีความรู้สึกที่ไม่ต่างกันนะครับ นอกจาก คลาสสิกโชว่านะครับโชว่าที่มีดำมี ขาวพื้นที่ขาวเปิดเยอะๆนะครับเขาจะเรียกว่าคินไดโชว่าซึ่งลักษณะนี้เป็นการเรียกลักษณะ ของปลานะครับไม่ใช่การจำแนกแยกสายพันธุ์นะครับก็ยังเป็นโชว่านะครับแต่ว่าเป็นลักษณะของโชว่าที่ดูแล้วโปร่งสบายตาด้วยพื้นที่สีขาวที่เยอะนะครับ และทำให้ปลานั้นดู soft ลงไป ถ้าเปรียบเทียบกับตัวที่เป็นคลาสสิกโชว่านะครับมันจะดำดุมันจะ ดูดุดันกว่านะครับ ถ้าพูดถึงโชว่านะครับ ก็คงต้องพูดถึงโชว่าจากฟาร์มไดนิชินะครับเป็นฟาร์มที่มีความโด่งดังในการทำปลาสายพันธุ์นี้เรียกว่าค่อนข้างสูงนะครับพูดไปใครก็รู้จักครับ แต่มันจะมีข้อเสียคือ ปลาจากฟาร์มไดนิชินะครับอย่างในคลิปนี้นะครับตอนที่เขาเป็นเด็กๆเนี่ย ดำเขาจะไม่มา ดำเขาจะมาช้านะครับแต่ดำจะเป็นดำแบบเนี้ยดำแบบดำฝังดำลางๆ ตัวพื้นแดงก็จะเป็นแดง เป็นไม่ได้แดงเข้มครับซึ่งปลาแบบนี้นะครับจะขายให้กับ ลูกค้าโดยทั่วไปหรือว่าคนมือใหม่ๆเนี่ยไม่ได้เลยครับคือเขาเห็นอย่างเงี้ยเขา say no เลยใครก็ say no ครับ ขายยากมากครับ ทีนี้ลองเอาตัวอย่าง ปลาจากฟาร์มเดนิชินะครับที่เป็นระดับ แชมป์นะครับแบบถ้วย All Japan ทั้งสองตัวนี้นะครับ ตัวแรกนะครับจะเห็นปลาพัฒนาการของเขาตั้งแต่ตอนที่เขาในภาพน่าจะเป็นนิสัยอยู่มั้ง แล้วก็พัฒนามาเป็นเจ้าตัวที่ ได้ All Japan นะครับ แล้วก็ตัวที่2ถ้าพี่ๆน้องๆมือใหม่นะครับลองดูดำที่มันยังเป็นจางๆนะครับที่เป็นเทาๆเป็นที่ไม่เข้มหลายท่านแบบเอ๊ะมันจะมาเหรอมันจะขึ้นเหรอมันมานะครับแต่มันจะมาเมื่อไหร่เราก็บอกไม่ได้นะครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติอย่างปลา เดนิชิ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่โด่งดังมากแล้วก็มีหลายๆฟาร์มเนี่ย ถึงขั้นเอาไปทำเป็นโลโก้นะครับ ทั้งไม่ว่าจะทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศครับผมเห็นหลายฟาร์มเหมือนกันที่นำปลาตัวนี้ไปทำเป็นโลโก้นะครับ และปลาที่ สวยระดับนี้นะครับราคาคงไม่ต้องพูดถึงครับมัน เป็นอะไรที่เกินเอื้อมแน่นอนสำหรับ คนทั่วไปนะครับเพราะปลาตัวนี้ก็คง ซื้อ Lamborghini Huracan ได้คันหนึ่งครับ กลับมาสู่ ปัจจุบันครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องครอบครองปลาที่มันสวยขนาดนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าปลา ลองไปเปรียบเทียบกับสาวงามครับการที่เราจะไปจีบ นางงามจักรวาลมันถ้าจะเป็นไปได้ยากนะครับผมว่า <laughs> เรียกได้ว่าเป็นไปไม่ได้เลยก็ได้ครับ แล้วก็ดูสาว สาวชาวบ้านแบบหน้าตาน่ารักแบบนี้ก็พอครับสำหรับเรา <laughs> โชว่าที่ มีความที่หลายๆท่านมีความชื่นชอบนะครับเป็นโชว่าจากฟาร์มอีซ่าครับที่ ดำเนี่ยดุเข้มเต็มพลังแดงก็แดงมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆมือใหม่หรือว่าจะเป็นคนที่เลี้ยงปลานะครับเห็นแล้วก็ชอบหมดแหละครับอะไรที่มันดูสวยงามตาเนาะตัวส่วนตัวผมก็ชอบนะครับ ก็เป็นอะไรที่ไม่ต้องมาลงมารอนะครับ ดำดุดำเข้มตั้งแต่เด็กโตเด็กสวยยังไงโตมาก็สวยอย่างนั้นครับปลาฟาร์มนี้ เดี๋ยวจะนำคลิปปลาตัวอย่างให้ชมหนึ่งคลิปครับอันนี้เป็นคลิปที่ผมถ่ายไว้นานแล้วล่ะ ปลาตัวเล็กได้เป็นปลาโตไซนะครับเป็นทั้งสองตัวนี้คือเป็นปลาจากฟาร์มอีซ่านะครับส่วนเจ้าตัวใหญ่เป็นปลาที่อายุรู้สึกจะ6 ปีนะครับตอนนั้นนะที่ถ่ายตอนนั้นนะครับ ก็เนี่ยครับไอตัวเล็กเนี่ย ฟาร์มอีซ่ามันจะเป็นสไตล์อย่างเงี้ยครับปลาเขาจะเป็นสไตล์แบบนี้ครับ ตอนเล็กๆมาเนี่ยดำก็ดุเข้มมาเลย แดงก็มาให้เห็นชัดๆเลย แล้วพอเลี้ยงโตมาก็เป็นอย่างเงี้ยครับพอโตมา <laughs> ก็อาจจะมีดำอาจจะมีหดลงไปบ้างเพราะว่าดำที่เป็นแบบนี้เป็น baby ซูมินะครับเป็นดำของปลาเด็ก พอโตมาก็จะมีการรัดตัวมีการ อะไรเข้าไปบ้าง แต่ ปลาแบบนี้เชื่อแล้วครับ เอาเข้ามาขายนะครับมีร้อยหมดร้อยครับมีพันหมดพัน แต่ตัวเดนิชิที่ผมให้ดูในคลิปข้างต้นนะโอ้ยกว่าจะขายได้แต่ละตัวครับ พอบอกไปใครถ้าเป็นไปเจอกับคนที่เป็นมือใหม่เนาะเราก็เข้าใจแหละก็กลัวว่าจะโดนหลอกพอมาเห็นอย่างนี้มันเอ๊ะมันดำมันจะปลาสีเทาๆขมุกขมัวมันโตมามันจะสวยเหรอมันจะเป็นไปได้เหรอ ซึ่ง เราก็ไม่รู้จะอธิบายไงครับ ก็ต้องให้ดูภาพดูคลิป มาถึงโชว่าตัวที่ผมจะให้ดูพัฒนาการนะครับ ปลาตัวนี้ถูกเลี้ยงในประเทศไทยมา 3 ปีนะครับ รวมกับที่โตที่ญี่ปุ่นอีก 1 ปีก็เท่ากับ 4 ปีนะครับ เป็นปลาที่ย่างเข้าสู่อายุ 4 ขวบนะครับ เป็นโชว่าจากเตนิชิ หน้าตา ดุดันมากครับ ปลาตัวนี้นะครับเป็นโชว่าที่ถูกนำเข้ามาแบบโทไซนะครับตั้งแต่ปี 2560 นะครับ ถ่ายตอนเดือน 8 ปี 60 นะครับ ไซส์ตอนนั้นก็อยู่ประมาณ 40 ไม่เกิน 45 ครับ เป็นปลาที่ เป็นปลาเพศผู้นะครับ แดงสว่างขาวสว่าง แล้วก็ดำเป็นแบบดำฝังดำที่ยังไม่ขึ้นมานะครับ
3 years later.
3 ปีต่อมา
จากวันนั้นนะครับมาจนถึงวันนี้ กับอ่างใบเดิมครับปลาตัวเดียว อ่างใบเดิมแต่ต่างไปที่ขนาดของปลานะครับตอนนี้ปลาโตมาที่ 75 เซนครับ เป็นปลาเพศผู้นะครับอายุ 4 ขวบ แต่ผิวนี่ขาวสว่างมากครับ แต่ผมมาพลาดอยู่อย่างหนึ่งปลาตัวนี้นะครับเพิ่งจะเอาเข้ามาที่ร้านได้ประมาณสัก 2 วัน ปรากฏว่า ผมก็ไม่ได้กักโรคแบบดีมากนะครับทำให้ปลาเกิดการติดเชื้อนะครับ มีแผลผุพองตรงหัวตรงนี้ แต่ว่ายังไม่ได้ลงไปที่สีผิวนะครับ ยังโอเคอยู่ แล้วก็ตามเนื้อตามตัวก็จะมีการอักเสบแดงแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพี่ๆน้องๆท่านใดที่เอาปลาใหม่เข้าบ่อเข้าบ้านนะครับ จะต้องกักโรคดีๆนะครับไม่งั้นจะมาปวดหัวแบบผมนะครับ อันนี้ตัวผมประมาทและก็พลาดเอง แต่ก็ไม่เป็นไรครับสำหรับผมอาการแบบนี้คือ เจอมาเยอะครับ <laughs> เจอมาเยอะเจอมาบ่อย อาการอย่างนี้ก็คือสำหรับผมผมก็ยังไม่ได้ตื่นเต้นตกใจอะไรนะครับคือมันยังสามารถที่จะเอาอยู่นะครับ ไหนๆจะทำการรักษาแล้วก็เลยทำการวัดไซส์ไปด้วยเลยนะครับ ปลาอายุ4 ขวบครับ75 เซน ปลาเพศผู้นะครับ อาการนี้ผมก็จะฉีดยาปฏิชีวนะให้เขานะครับสักเข็มหนึ่ง ในส่วนของตัวยาของอะไรนี่ผมยังไม่ขอลงรายละเอียดดีเทลนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของ เทคนิค ส่วนตัวละมัน พูดกันไปมันก็จะยาวไปสักเปล่านะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเอา แค่ประมาณนี้ก็พอว่าก็คือฉีดยาปฏิชีวนะนะครับแล้วก็ นำปลา ไปไว้ในบ่อพัก บ่อพักบ่อนี้นะครับมีขนาด 5 ตัน แล้วก็ผมจะใช้อัตราความเข้มข้นของเกลือนะครับ อยู่ที่ 8 กิโลต่อน้ำ1ตัน สำหรับการรักษาปลานะครับ แนะนำสำหรับพี่ๆน้องๆมือใหม่นะครับควรจะมีเครื่องวัด ที่ได้มาตรฐานนะครับเพราะบางทีเราไปคำนวณ ปริมาณบ่อกับการเกลือจากการชั่งน้ำหนักเนี่ยบางทีเราคำนวณบ่อผิดนี่ สัดส่วนของเกลือผิดนี่ม่องเท่งได้นะครับ หลังจากที่แช่ 3 วันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 4 อาการปลาก็ เป็นปกติแล้วครับผิวขาวสว่าง ปลาก็ไม่ได้มีอาการซึมไม่ได้มีอะไรนะครับว่ายปกติ กินอาหารได้ปกติแต่ว่าบ่อนี้ผม บ่อกักโรคผมจะไม่ให้อาหารปลานะครับแต่คือปลาคือเขาขึ้นมาขออาหารแต่เราก็ไม่ได้มีการให้นะครับ ปลาเพศผู้นะครับ ผิวพรรณแบบนี้ หุ่นแบบนี้ สำหรับผมนะครับผมว่ามันก็น่าเลี้ยงครับ แล้วก็ ดำนะครับยังไม่จบนะครับเห็นดำที่เป็นเทาๆไหมครับเดี๋ยวจะขึ้นมาเนี่ย ถ้าขึ้นมาซึ่งเราบอกไม่ได้นะครับว่าจะขึ้นตอนไหนนะครับเดี๋ยวเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ มันสนุกตรงนี้แหละครับการเลี้ยงปลาโชวะ ถ้าขึ้นมานี่จะสลับตำแหน่งกับขาวแดงเลยนะครับ เป็น marking ที่สวยงามเลย เป็นปลาตัวผู้ที่ หุ่นสะบึมสะบั้มมากครับนี่ขนาดว่าได้กินอาหาร ธรรมดาธรรมดานะครับกินอาหารเกรดธรรมดาเกรด กลางๆครับไม่ใช่อาหารที่ดีมากครับ เดี๋ยวสักพักครับปลาตัวนี้จะย้ายไปอยู่ บ่อใหม่ซึ่งจะให้กินอาหารแบบเกรด high quality อันนี้ถ่ายจากที่ปล่อยลงบ่อนะครับบ่อที่ร้าน thai carp นะครับตอนนี้อยู่บ่อ40 ตันที่ร้าน thai carp นะครับหลังจากปล่อยไปได้ประมาณสักไม่เกิน5 นาทีมั้งครับถ่ายคลิปปลาก็ ไอ้คลิปปลายคลิปที่แดงๆนะครับแล้วก็เกล็ดที่มียังดูแดงๆเมื่อสักครู่นะครับก็หายไปหมดแล้วครับเพราะเมื่อกี้ตอนที่ตักใส่กระมังนั่นคือย้ายโดยใช้ค่อยซอกนะครับปลามีการเสียดสีแล้วก็มีการเครียดนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ปลาหายเครียดก็เป็นปกติดี เช้าวันต่อมาครับเดี๋ยวเรามาเช็คดูปลาครับว่า ผิวพรรณ สีสันของผิวนะครับ จะเป็นยังไง จะแดงไหมหรือจะเป็นปกติถ้าแดงก็จะต้องมีการนำขึ้นไป ทำการรักษาอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวเรามาดูปิดน้ำดูชัดๆพร้อมๆกันครับ จากที่นะครับ โชว่าตัวนี้หลังจาก ผ่านมาหนึ่งคืน ก็เป็นปกติดีครับ ผิวสะอาดสะอ้านนะครับ แดงสว่าง ขาวสว่าง กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วครับสวยงามเหมือนเดิม เดี๋ยวในเดือนมกราคมครับโชว่าตัวนี้แล้วก็อาซากิตัวนึงนะครับอาซากิที่ไซส์ 85 นะครับจะถูกย้ายไปที่บ่อ 50 ตันนะครับจะไปอัดอาหาร เดี๋ยวจะให้กิน ตัวฮิคาริซากินะครับ ดูว่าหุ่น จะสะบึมสะบั้มกว่านี้อีกหรือเปล่า ถึงจะเป็นปลาตัวผู้นะครับ หุ่นแบบนี้ อนาคตได้ลุ้นแบบนี้ น่ารักน่าเลี้ยงครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปปิดท้ายปี 2563 นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปที่จะปล่อย ในปี 2564 นะครับ สำหรับท่านที่รอปลาโตไซนะครับเดี๋ยวเดือนมกราคม พบกับปลาโตไซชุดใหม่แน่นอนครับปีหน้านะครับผมจะเอาปลาเข้าแบบไม่เยอะนะครับแต่ว่าจะ เน้นแบบ คัดๆเน้นๆนะครับจะไม่เอาปลาเข้าเยอะแล้วเพราะว่าเอาปลาเข้าเยอะแล้วรู้สึกปวดหัวมากครับ เยอะเกินดูแลยากนะครับเพราะว่าผมทำ คนเดียวทุกอย่างในฟาร์มนี้นะครับ สุดท้ายสิ้นปีแล้วครับขอให้ทุกท่านนะครับพบแต่ความสุขความเจริญ ทุกท่านครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ